ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າ Joe ADVENTURE มื้อนี้ข้าพเจ้าจะมารีวิวโทรศัพท์ P สามสิบ Pro ของ Huawei เนาะ อ่าสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะได้มื้อนี้นั่นคือรถแล่นผ่านน้ำโดยที่น้ำแบบกระจายเลย และอันที่สองรถแล่นขึ้นภูโดยที่ได้ feeling เนาะอยากได้ feeling ของล้อรถนี่มันปั่น จากนั้นก็จะเป็นภาพนิ่ง ส่วนจะใช้โหมดใดในการถ่าย เดี๋ยวทีมงานจะอธิบายให้ฟัง
ตอนนี้นะครับจะให้พี่โจขึ้นบนรถนะครับเพราะผมจะใช้โหมดวิดีโอนะครับ อันนี้คือโหมดวิดีโอธรรมดาก่อน แต่การตั้งค่า ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ โอเคครับ พี่โจพร้อมแล้วขึ้นรถเลยครับตอนนี้ผมโฟกัสที่รถนะครับ แล้วก็ไอ้ป้าย coffee นะครับ ป้าย coffee ป้ายสวนกาแฟนะครับ โอเค โฟกัสก็จะไม่หลุดจากตรงนี้มากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ไปไปที่ต่อไปนะครับ ครับ ต่อมาคิวต่อมาคือพี่โจอยากได้รถวิ่งมานะครับ ผ่านตรงนี้เพื่อให้น้ำกระจายครับ แบบเป็น slow motion แล้วก็ปรับมาที่โหมดตรงนี้นะครับ ว่ากดที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ปรับมาที่ slow motion นะครับ โอเค จะตั้งค่าอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ โอเค มาเลยตอนนี้นะครับก็คือผมเห็นวิวตรงนี้แล้วว่าหนึ่งเป็นซุ้มกาแฟแล้วก็เป็นสวนกาแฟนะครับอ่าสิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือถ้าพี่โจวิ่งผ่านไปแล้วผมจะซูมเอาล้อ ผมก็จะใช้โหมดตัวนี้ครับ ถ้าใช้ทั่วไปก็คือตั้งค่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ปึ๊บ สิบหกต่อเก้า นะครับอ่าส่วนที่ผมจะใช้อีกอันนึงก็คือ frame rate ต่อวินาทีครับ ผมจะใช้ที่ หกสิบ frame rate นะครับกดตกลงลงไป โอเคมาเลยครับมาถึงตรงนี้เขาก็จะเก็บภาพนิ่งกันก่อนนะครับ ก็คือสไตล์ของพี่โจเนี่ยก็จะเป็นแบบเห็นวิวที่ชัดๆนะครับ ไม่เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เพราะว่าส่วนที่เรานำเสนอคือจะเป็นเน้นวิวมากกว่านะครับ ผมก็จะปรับมาที่โหมดถ่ายภาพนิ่งนะครับ ที่ผมใช้ตลอดก็คือโหมดโปรนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เราต้องการล็อกค่าล็อกแสงนะครับ และผมต้องการคุณภาพเต็มนะครับนั่นคือผมปรับมาที่ สี่ต่อสาม นะครับ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เปิดที่ไฟล์รอด้วยนะครับ เพราะจะได้ไปใช้งานด้านอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ โอเค ตีชัตเตอร์นี่เอาสูงก็ได้ครับ เพราะเน้นถ่ายมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราถ่ายเป็นภาพมุมกว้างนะครับ ครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่เจ้า พี สามสิบ Pro ของเราเนี่ย คือสามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายที่ลุยๆนะครับ เหมือนเหมือนกำลังเดินขึ้นมาครับพี่โจขอที่พี่โจเดินเดินไปก่อน ครับขึ้นมาเลยครับพี่โจ โอเคครับแค่นี้ผมก็ได้ภาพที่ พี่โจต้องการแล้วก็ภาพที่ผมต้องการเลยนะครับ ขอบคุณครับ